นึกภาพตามนะครับ นี่คือปี 1307 ทั่วทั้งราชอาณาจักรฝรั่งเศส ทหารนั้นได้บุกเข้าไปยังฐานทัพของเทมพลาร์ บุกเข้าไปจับอัศวินเหล่านั้นในคืนที่มืดมิด ชายฉกรรจ์เหล่านี้ผู้ที่เป็นดุจนักรบศักดิ์สิทธิ์ เป็นนายธนาคารของกษัตริย์ และเป็นผู้ปกป้องแห่งความเชื่อ อยู่ดีๆก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นนอกรีต ผู้ที่อยู่นอกศาสนา พวกเขาถูกจับล่ามโซ่ จับไปทรมาน และประหารในที่สุด แต่เมื่อราชองครักษ์บุกเข้าไปยังห้องนิรภัยที่คุ้มกันอย่างหนาที่สุด พวกเขากลับไม่พบสมบัติอะไรเลย มันหายไปอย่างไร้ร่องรอย ในคลิปนี้นะครับเราจะมาดำดิ่งลงไปในประวัติศาสตร์ เพราะมันเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยาวนานที่สุดเลย นั่นก็คือสมบัติที่หายสาบสูญของอัศวินเทมพลาร์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Witv Tells All Tales ก่อนที่ทุกคนจะดูคลิปนะครับ ก็อยากจะให้ลองคอมเมนต์แล้วก็บอกว่าคิดว่าสมบัติของเทมพลาร์คืออะไร อย่างที่บอกนะครับเทมพลาร์คืออัศวินนักรบที่เป็นเกี่ยวกับศาสนา ลองดูแล้วกันว่าสมบัติเหล่านั้นมันจะเป็นอะไร ก่อนที่เราจะเริ่มพูดถึงสมบัติของเทมพลาร์เนี่ย เราน่าจะต้องมารู้กันก่อนละกันเนาะว่าเทมพลาร์คือใครกันแน่ครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจและก็เห็นภาพมากขึ้น คืออัศวินเทมพลาร์นะครับจะไม่เหมือนกับทหารยุคกลางทั่วไปแน่นอน แค่ชื่อมันก็เท่แล้วใช่ปะตำแหน่งอัศวินเนี้ยมันถูกตั้งขึ้นในปี 1119 ครับ มันมีขึ้นหลังจากที่สงครามครูเสดครั้งแรกได้จบลง หลังจากที่มีสงครามครูเสดอะเนาะมันก็จะมีความบาดหมางเนาะระหว่างศาสนาคริสต์กับอิสลามครับทำให้เขาก็เลยต้องมีกลุ่มอัศวินนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะเอามาปกป้องผู้แสวงบุญ ที่พวกเขาจะต้องเดินทางในถนนที่ค่อนข้างอันตรายนะครับ นั่นก็คือใน Holy Land หรือว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ พอฟังแบบนี้มันก็ดูไม่ค่อยจะศักดิ์สิทธิ์เท่าไหร่เลยนะ คือในตอนแรกนะครับอัศวินเหล่านี้ก็จะเป็นแค่กลุ่มอัศวินเล็กๆนะครับที่ใช้ชีวิตสมถะอยู่บน Temple Mount นะครับหรือว่าเนินพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็ม และนั่นนะครับก็เลยเป็นชื่อที่มาของกลุ่มอัศวินกลุ่มนี้นะครับ เพราะว่าเป็นกลุ่มอัศวินที่อยู่บนพระวิหารหรือว่า Temple เขาก็เลยเรียกว่า Templar ครับ และด้วยที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับว่าเขาคืออัศวินที่ใช้ชีวิตอยู่ใน Temple นะครับหรือว่าพระวิหารนะใช้ชีวิตอย่างสมถะครับ ไม่ได้เป็นแค่นักต่อสู้อีกต่อไป แต่ว่ากลายเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยเฉยเลยครับ พวกเขานะครับเริ่มสร้างป้อมปราการ เริ่มที่จะบริหารจัดปันจัดสรรแบ่งส่วนที่ดิน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ พวกเขาคือผู้ที่ริเริ่มระบบธนาคาร อ่ะเขาทำยังไงนะครับ คือลองคิดดูเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นแบบพวกนักแสวงบุญยุคกลางนะ คือเราจะต้องใช้ตังค์สมัยก่อนเราก็อาจจะต้องใส่เกวียนใส่ถุง แล้วก็เดินทางไปในที่ธุรกันดารเนาะ และพอเป็นแบบเนี้ยครับ เวลาที่พวกโจรหรือว่าอะไรเงี้ย เห็นว่ากำลังมีเกวียนกำลังมีกลุ่มคนเดินมา เขาก็รู้แล้วว่าจะต้องพกอะไรที่มีค่า กลุ่มคนพวกนี้นะครับ ก็มักที่จะถูกปล้น แล้วก็เอาทรัพย์ไปหมดเลย แต่พอเทมพลาเริ่มทำระบบธนาคารนะครับ ก็คือคนที่จะต้องแสวงบุญนะครับ เขาก็ไปที่ธนาคารของเทมพลา แล้วก็เอาเงินไปฝาก เขาก็จะได้ใบเสร็จมา ซึ่งเขาก็จะสามารถเอาใบเสร็จเนี้ยไปถอนเงินกับเทมพลาที่อยู่ที่โฮลีแลนด์หรือว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้นั่นเอง เป็นไงล่ะ คืออย่าง genius เลยไหมครับ คือมันสามารถป้องกันอะไรได้เยอะแยะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นป้องกันทรัพย์ หรือว่าชีวิตของตัวเอง และไม่นานนะครับ ผู้คนในราชวงศ์เนี่ยเขาก็รู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเราเอาตังไปฝากไว้กับเทมพลาเนี่ย มันน่าจะปลอดภัยนะ และเมื่อมีคนมาใช้บริการแบงก์ของเทมพลาเนี่ยนะครับ ภาคีแห่งเทมพลาเนี่ยเขาก็ยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้น และที่สำคัญก็มีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆ พอคนเห็นว่าอัศวินเทมพลาเนี่ยครับรวยแล้วก็มีอำนาจเนี่ย ก็มีข่าวลือต่างๆ นานาครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นผู้ที่ครอบครองวัตถุโบราณอันศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็น Holy Grail หรือว่าจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งหลายๆ คนเนี่ยนะครับเชื่อว่าถ้าเกิดว่าดื่มน้ำมาจากจอกเนี่ยมันก็จะสามารถรักษาได้ทุกโรค ที่สำคัญมันจะสามารถให้ชีวิตนิรันดร์ด้วย คือเขาเชื่อกันนะครับว่าจอกศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคือจอกที่พระเยซูใช้ดื่มในมื้อสุดท้ายหรือว่า The Last Supper ครับ และบางตำนานก็บอกไว้ว่า มันก็คือจอกอันเดียวกันที่ไปรองเลือดของพระเยซูตอนที่ถูกตรึงบนไม้กางเขน หรือบ้างก็เชื่อว่าเทมพลาเนี่ยครอบครองสิ่งที่เรียกว่า Ark of the Covenant หรือว่าหีบแห่งพันธสัญญาแล้วหีบนี้มันมีคุณค่าหรือว่ามันมีความหมายยังไง หลายๆคนนะครับเชื่อว่าในหีบนี้มีศิลาที่ได้จารึกพระบัญญัติ10ประการเอาไว้ พระบัญญัติ10ประการเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าจะเอามาเทียบกับศาสนาพุทธก็จะเป็นประมาณศีลห้านั่นเอง ไม่ว่าข่าวลือนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือเท็จก็ตาม แต่ว่ามันก็ทำให้เทมพลาเนี่ยดูมีออร่ามากๆเลยนะครับ ออร่าแห่งความน่ากลัว และออร่าแห่งปริศนา และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขามีอำนาจมากกว่าคนกลุ่มหนึ่งเยอะมากๆเนี่ย มันก็มักจะทำให้เกิดความอิจฉา ซึ่งอำนาจและเงินทองที่เทมพลามี ก็เป็นตัวที่ทำให้สร้างศัตรูให้กับเขาเช่นกัน และสิ่งนั้นนะครับก็มาถึงเทมพลาในช่วงปี 1300 นี่ก็ราวๆเกือบ 200 ปีแล้วครับ หลังจากที่มีการก่อตั้งเทมพลาขึ้นมา ซึ่งณเวลานี้นะครับเทมพลาเนี่ยคือรวยแบบรวยเละเทะรวยมหาศาลรวยแบบฉุดไม่อยู่แล้วครับ ซึ่งมันไม่เป็นผลดีแน่ๆกับตัวของเทมพลา กษัตริย์ฟิลิปที่ 4 ของราชวงศ์ฝรั่งเศสเนี่ยนะครับ คือติดหนี้เทมพลาเยอะมาก แต่แทนที่เขาจะชดใช้โดยการจ่ายหนี้นะครับ เขาก็คงอาจจะคิดว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีเจ้าหนี้ก็แปลว่าฉันก็จะไม่ได้เป็นลูกหนี้อีกต่อไป เขาก็เลยเลือกเวที่มันง่ายสุดสำหรับเขาครับ นั่นก็คือล้มล้างเทมพลาร์ และในวันศุกร์ที่ 13 ของเดือนตุลาคมปี 1307 ซึ่งนั่นก็ยังเป็นวันที่หลายๆ คนยังไม่ชอบเลยเนาะ ศุกร์ที่ 13อะครับ คือกษัตริย์ของฝรั่งเศสเนี่ยสั่งให้จับกุมเทมพลาร์ทุกคนที่อยู่ในฝรั่งเศส อัศวินนะครับถูกลากออกมาจากเตียง ถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกนอกรีต ถูกทรมานจนสุดท้ายจะต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำ และในที่สุดนะครับ ผู้นำของอัศวินเทมพลาร์อย่างชาร์กเดโมเลเนี่ยก็ถูกจับไปผูกกับไม้แล้วก็เผาทั้งเป็น และตำนานก็บอกไว้ว่าลมหายใจสุดท้ายของชาร์กเดโมเลเนี่ยเขาก็ได้สาปทั้งกษัตริย์ แล้วก็สาปทั้งโป๊ปนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เรายังเรียกสิ่งนั้นว่าคำสาปแห่งชาร์กเดโมเล แต่พอทหารของกษัตริย์ฟิลิปนะครับบุกเข้าไปยังรังใหญ่ของเทมพลาร์ที่ปารีสเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะไปเอาสมบัติที่เป็นระดับตำนานของเทมพลาร์นะครับ แต่พอเขาบุกเข้าไปห้องนิรภัยที่ควรจะเป็นที่เก็บสมบัติเหล่านั้นกลับว่างเปล่า และนี่แหละครับก็คือปริศนาของเรา นั่นก็คือแล้วสมบัติเหล่านั้นมันหายไปไหนคือจริงๆครับแม้แต่นักโบราณคดีเองก็ยังไม่สามารถตกลงกันได้เลยว่ามันคืออะไรกันแน่ บางก็บอกว่ามันอะคือทรัพย์สมบัติไง มันคือทอง มันคือเงิน หรือมันอาจจะเป็นอัญมณีและก็ของล้ำค่าอื่นๆนะครับที่ได้มาจากการบริจาค หรือว่าตอนที่เขาทำการธนาคาร แต่บางก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์หรือว่าของอะไรต่างๆ มากกว่า เช่นอาจจะเป็นจอกเนาะอย่างที่บอกกันไป หรือว่าอาจจะเป็นหีบพันธสัญญานะครับ หรือบางคนก็เชื่อว่าอาจจะเป็นชิ้นส่วนของไม้กางเขนจริง ๆ ของพระเยซูก็ได้ หรือบางทฤษฎีนะครับก็บอกว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ใช่ของที่ล้ำค่าด้วยตัวมันเองก็ได้นะ จริง ๆ มันอาจจะเป็นความรู้ก็ได้ คือบางเชื่อว่ามันอาจจะเป็นเอกสาร หรือว่ามันอาจจะเป็นความลับบางอย่างนะครับที่สามารถใช้โค่นอำนาจของกษัตริย์ หรือว่าของคริสตจักรได้เลย คือสมมุติว่าถ้าเทมพลาร์ไปเจอกับเอกสาร หรือว่าคัมภีร์โบราณ แล้วถ้าคัมภีร์เหล่านั้นน่ะมันมีความลับซ่อนอยู่ มันมีข้อเท็จจริงเกี่ยวกับศาสนาคริสต์อยู่ แล้วถ้าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้สวยงามเท่าไหร่นะครับ มันก็อาจจะสามารถทำให้คริสตจักรน่ะล่มสลายได้เลย ซึ่งไอ้ความรู้นี้แหละครับที่มันน่ากลัวยิ่งกว่าอำนาจ ยิ่งกว่าเงิน ยิ่งกว่าทอง และอีกอย่างนะครับ ถ้าสมมติว่าสมบัติเหล่านั้นอ่ะคือความรู้จริง ๆ มันคือสิ่งที่จะสามารถหายไปได้โดยที่ไร้ร่องรอย เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องมีการขน มันไม่จำเป็นต้องมีห้องนิรภัย มันไม่ต้องขุดหรือว่าฝังอะไรไว้เลย มันแค่สามารถเล่าสู่กันปากต่อปากก็ได้แล้ว แต่ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ มันก็คงจะไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็มันคงหายไปตามกาลเวลาแล้วละมั้งถ้ามันเป็นความรู้ที่จะต้องส่งทอดกันปากต่อปากรุ่นสู่รุ่นนะ เรามาคิดถึงสิ่งที่อาจจะสามารถจับต้องได้ละกัน ว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่จับต้องได้ เป็นชิ้นเป็นอันจริง ๆ แล้วมันหายไปไหน บางพงศาวดารนะครับก็กล่าวไว้ว่าเทมพลาร์บางคนน่ะรู้อยู่แล้วนะครับว่าจะมีการจับกุม เขาก็เลยอาจจะใส่กองเรือแล้วก็ขนออกไป1คืนก่อนที่จะมีการจับกุมที่อ่าวลาโคเชลของประเทศฝรั่งเศส ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับก็หมายความว่าเราก็ไม่มีทางรู้ได้เลยครับว่าเทมพลาร์กลุ่มนั้นจะมุ่งหน้าไปที่ไหน บางทฤษฎีนะครับบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ที่สกอตแลนด์ คือพอดีว่ามันมีคำกล่าวอ้างครับว่าพวกเทมพลาร์เนี่ยได้ไปช่วยโรเบิร์ต เดอะบรูซในยุทธการที่บานน็อกเบิร์นในปี 1314 และเขาก็เลยคิดว่าเทมพลาร์น่าจะเอาไปซ่อนไว้ที่สกอตแลนด์ ซึ่งหนึ่งในที่ที่เขาคาดเดาเอาไว้นะครับว่าจะเป็นที่ที่เก็บสมบัติก็คือที่โบสถ์รอสลินครับ เพราะว่าที่โบสถ์เนี่ยครับมันจะมีรอยแกะสลักแปลกๆ แล้วมันก็มีสัญลักษณ์ของฟรีเมซันด้วย แต่อีกทฤษฎีหนึ่งชี้เป้าไปที่ประเทศโปรตุเกสครับ หลังจากที่ถูกไล่ล่าเนี่ยนะครับ เทมพลาร์เขาก็ได้เปลี่ยนชื่อตัวเองใหม่ และเรียกตัวเองใหม่ว่าภาคีอัศวินแห่งพระคริสต์ คือพวกเขาไม่ได้ไปไหนหรอกครับ พวกเขาก็ยังมีอำนาจ ยังมีที่ดิน และเขาก็น่าจะยังมีสมบัติอยู่กับตัวเอง เพราะว่าในช่วงตอนนั้นนะครับ เขาก็มีการคาดการณ์ว่าทำไมอยู่ดีๆ กษัตริย์เฮนรี่ของประเทศโปรตุเกสถึงอยู่ดีๆ ก็มีทุนมหาศาลที่จะสามารถส่งคนของเขาออกไปท่องทะเลได้ ซึ่งเขาสนับสนุนเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับ จนกระทั่งเขาได้ฉายาว่าเฮนรี่นักเดินเรือ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้เดินเรือด้วยตัวเองขนาดนั้นนะครับ แต่เขาก็สนับสนุนการกระทำนี้อย่างเต็มที่เลย นักโบราณคดีก็เลยสงสัยครับว่าเขาไปเอาตังค์มาจากไหน และสุดท้ายนะครับก็คือปริศนาที่โอ๊กไอแลนด์ที่โนวาสโกเชียประเทศแคนาดาครับ คือนักล่าสมบัตินะครับ หลายๆคนเนี่ยเขาก็ยังให้ความสนใจว่าทำไมที่เกาะเนี่ยมันถึงมีอุโมงค์อะไรแปลกๆเต็มไปหมดเลย บางคนก็เลยสันนิษฐานไปว่าจริงๆแล้วอ่ะพวกเนี้ยน่าจะเป็นฝีมือของเทมพลาร์นะครับที่บุกมาที่ทวีปอเมริกาเหนือก่อนที่โคลัมบัสจะมาซะอีก แต่หลายๆคนก็คิดเหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วไอการเชื่อมโยงเอาเกาะโอ๊กไอแลนด์เนี่ยมาผูกกับเทมพลาร์เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ดูไกลเกินจริงไปนิดนึงนะ แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าทึ่งนะครับ เพราะว่าแม้ว่าสถานที่จะห่างไกลกันขนาดนี้นะ แต่ตำนานแล้วก็เรื่องเล่าของเทมพลาร์ก็ยังมาถึงที่แคนาดาได้เหมือนกัน แล้วสรุปอะมีใครที่เคยพบสมบัตินี้จริงๆบ้างไหม คือก็ต้องบอกว่าไม่เชิงนะฮะ คือหลายศตวรรษที่ผ่านมาเนี่ยก็มีนักล่าสมบัติมากมายนะครับที่พยายามค้นหาสิ่งเหล่านี้ แค่เฉพาะที่เกาะโอ๊กเกาะเดียวเนี่ยนะมันก็กินทรัพยากรไปเยอะมากๆ แต่การขุดหาเหล่านั้นนะก็มักจะล้มเหลว และในส่วนของฟรีเมซันล่ะ ผู้ที่ถูกว่าเป็นทายาทแห่งจิตวิญญาณของอัศวินเทมพลาร์ก็มักจะถูกมองว่าเขาไม่บอกหรอก เพราะว่ามันเป็นความลับของเทมพลาร์ และถ้าพูดถึงศาสนาคริสต์อะแน่นอนว่าหลายๆคนก็จะต้องมีชื่อนี้ผุดขึ้นมานะครับ นั่นก็คือวาติกัน บางคนนะครับก็เชื่อว่าถึงแม้ว่าวาติกันอาจจะไม่ได้มีทั้งหมด แต่ก็น่าจะมีสมบัติบางส่วนของเทมพลาร์อยู่ที่นั่น มันอาจจะมีทั้งตัวสมบัติเองที่จับต้องได้หรือว่าความรู้ด้วย แต่พอจริงๆอะครับ ถ้าเกิดว่าเอาให้ผมมานั่งคิดดูเนาะ คือไอเราจะไปนึกถึงทอง นึกถึงอัญมณีเนี่ย มันก็ดูเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นดีเนาะ เพราะว่ามันน่าจะอยู่ในหีบเป็นสมบัติที่สามารถไปค้นหาให้เจอได้เงี้ย แต่ในอีกมุมหนึ่งนะครับ ถ้ามันเป็นพวกอิทธิพลล่ะ ความรู้ล่ะ มันจะเป็นยังไง คือผมเชื่อว่าณตอนนั้นอะคือเทมพลาร์มันมั่งคั่งมากๆอะมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีทรัพย์สินเงินทองอะไรก็ได้แล้ว คือแค่ถ้าเขามี connection ใช่ไหม มีพรรคพวก หรือว่า แค่เขามีความรู้ที่คนอื่นไม่ควรจะรู้เนี่ย แค่นั้นก็น่าจะเพียงพอแล้วที่จะใช้กุมบังเหียนที่เอาไว้ control ทุกอย่างในโลกนี้ และถ้าสมมติว่ามันเป็นจริงนะครับ และความรู้เหล่านั้นน่ะ มันก็สามารถจะส่งต่อไปได้ถูกไหม ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าไม่มีใครที่จะสามารถยึดครองมันได้ โอเคครับ ถึงแม้ว่าทั้งหมดทั้งปวงที่พูดมาเนี่ย มันจะเป็นแค่ทฤษฎี มันจะเป็นแค่การคาดการณ์ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นพ้องต้องกันนะครับ นั่นก็คืออิทธิพลที่มีต่อคนรุ่นหลัง ซึ่งเอาเข้าจริงอะเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีจริงหรือเปล่านะ แต่ก็มันก็มีอิทธิพลไปแล้วอะคนก็เชื่อไปแล้วว่ามันน่าจะมีจริงๆ คือผมเชื่อว่าสิ่งที่คนเขาสนใจเนาะ มันคือไอเดียครับ มันคือไอเดียของการที่ เฮ้ย มันมีสมบัติซ่อนอยู่นะ แล้วเราจะต้องไปหามันให้เจอ คือไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะว่าการซ่อนอยู่ใต้โบสถ์รอสลินหรือเปล่า ถูกส่งไปที่ประเทศโปรตุเกสหรือเปล่า หรือมันอาจจะอยู่ในอุโมงค์ของโอ๊กไอแลนด์ที่ประเทศแคนาดา แต่ไอปริศนานี่แหละครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับหนังสือ ภาพยนตร์ แล้วก็ทฤษฎีสมคบคิดต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหนังอย่าง Indiana Jones นะครับ หรือว่า The Da Vinci Code เราก็ยังพยายามที่จะตามหาสมบัตินั้นของเทมพลาร์ คือหรือว่าจริงๆแล้วอ่ะไอสมบัติที่แท้จริงก็คือ นิทานเรื่องนี้ครับ หรือว่าตำนานของเทมพลาร์นั่นเอง คือมันมีอายุมามากกว่า 700 ปีแล้วนะไอเรื่องเนี้ย และในทุกรุ่นทุกสมัย มันก็จะมีการใส่สีเติมไข่แต่งไปเรื่อยๆ จนมันเป็นหนึ่งในตำนานที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าค้นหามากที่สุดเรื่องหนึ่งเลย อ่ะโอเค พูดมาซะตั้งนานนะครับ แล้วสรุปมันยังไงต่อ คือสมบัติมีจริงหรือเปล่า หรือว่าจริงๆมันอาจจะเป็นแค่สิ่งที่คนจินตนาการขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วยความโลภหรือว่าความกลัวเองก็ตาม และข้อเท็จจริงที่เราจะต้องยอมรับกันนะครับ นั่นก็คือ เราไม่รู้ครับ และสุดท้ายเราก็อาจจะไม่มีทางรู้คำตอบของมันเลยก็ได้ แต่สำหรับหลายๆคนนะครับ เทมพลาร์ได้ทิ้งสิ่งที่มันมีมูลค่ามากกว่าเงินทอง มากกว่าอำนาจอีกครับ นั่นก็คือเขาได้ทิ้งปริศนาไว้ให้เรา และบางทีก็เป็นเจ้าตัวปริศนานี่แหละครับ ที่มีค่ามากกว่าคำตอบซะอีก โอเค ถ้างั้นอันนี้เป็นคำถามที่จะถามกลับไปนะครับ แล้วคิดว่าเทมพลาร์ได้ซ่อนของมีค่าไว้จริงๆหรือเปล่า ทรัพย์สินมีค่าเหล่านั้นอาจจะยังรอคอยให้มีคนใดคนหนึ่งไปค้นพบมันแล้วก็นำมันออกมาก็ได้ หรือจริงๆแล้วอย่างที่ผมได้บอกไว้ก่อนหน้านี้ว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้ด้วยซ้ำตั้งแต่แรก สุดท้ายแล้วนะครับ มันอาจจะเป็นความรู้ที่สามารถพลิกหน้าประวัติศาสตร์เลยก็ได้ สำหรับใครที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ และช่วยไปแสดงตัวนะครับ ว่าเป็นคนที่ดูคลิปนี้จบ โดยการที่บอกว่าทรัพย์สินของเทมพลาร์คือไข่ไก่ ถ้าผมเห็นคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปออตามไปด้วยนะครับ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม Witv out.